ในสมัยนั้นหลังจากปฏิวัติ 2475 แล้วคณะปฏิวัติได้เข้ายึดวังต่างๆวังปารุษกลายเป็น กองบัญชาการตำรวจนครบาลวังบางขุนพรหมเป็นธนาคารชาติวังพญาไทกลายเป็นโรงพยาบาลพระมงกุฎ วัง อะไร วินเซอร์ถูกทุบกลายเป็นสนามสุพชลาไสย ถูกยึดไปหมด เพราะแล้วก็คณะปฏิวัติเนี่ยได้ทำเรื่องขอพระราชทาน อภัยโทษ มีพระราชทานอภัยโทษไว้แล้ว เหมือนกับนิรโทษให้กับการปฏิบัติทั้งหมดที่คณะปฏิวัติทำไปนั้นเพื่อการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ก็ถือว่าการยึดยศอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยไม่เป็นความผิดพูดกันตรงๆนะ ผู้ที่ครอบครองพระก็เริ่มเอาออกมา ให้คนได้สักการะบูชา เนี่ยแล้วก็ เลยก็มาถึงท่านพันโท ไพโรจน์นรินทร์ท่านได้ ผ่านโดยผ่านทางอาจารย์โจ๊กนะว่าอยากจะได้พระเนี่ยไปให้คนบูชา เพื่อจะนำมาสร้าง ศาสนสถานถาวรวัตถุสร้างโบสถ์เพราะผมเองก็ไปสร้างโบสถ์ไปสองหลังด้วยวัตถุมงคลนี้ก็คือ ใครมาทำบุญเอาเงินเข้าวัดและคุณก็รับพระไปผมไม่ได้ขายพระ นะผมบอกผมไม่ได้ขายพระคุณทำบุญ 1,000 บาทคุณรับพระไปองค์หนึ่งเอาเงินเข้าวัดไป อย่างนั้นผมก็เอาไปบูชามาเพื่อจากการนี้ผมก็ไปสร้างโบสถ์ไว้ที่สุรินทร์หลังหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน นะฮะก็มีโอกาสได้ทำสร้างโบสถ์ ไว้ที่ อำเภอ แม่แจ่มเดิมมาเป็นปัจจุบันเป็นอำเภอ กัลยาณิวัฒนา ที่นู่นหนึ่งหลังแล้วไปที่ภาคใต้หลังแล้วก็มาที่สำหรับตัวผมเนี่ยปาฏิหาริย์เกิดขึ้น อีกครั้งหนึ่งก็คือเมื่อพระพันปีหลวงท่านให้ผมไปช่วยดูแลพระสงฆ์ในภาคใต้ ก็ไม่มีใครไปทำบุญไม่มีการทอดกฐินพระเหลือวัดละองค์ผมก็นิมนต์พระลงไปให้ประจำพรรษาวัดละประมาณห้าองค์ห้าองค์ปีหนึ่งก็ขนพระไป แล้วก็พอถึงปลายปีไม่มีคนทอดกฐินผมก็รวมพรรคพวกเอาใครไปทอดกฐินเป็นเจ้าอาวาสเป็นเจ้าภาพหนึ่งวัด ถวายกับเจ้าอาวาสโดยตรงไม่ต้องเอาเงินมาให้ผมและคุณรับพระไปองค์นึง ก็ทำบุญทอดกฐินทีละ200วัด ต่อปีนะครับตอนนั้นก็ไปอาศัย เจ้าพระคุณสมเด็จที่วัดวิชัย <laughs> วัดพิชัยญาติท่านก็เคยร่วมเป็นประธานครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็นิมนต์เจ้าพระคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์ สมเด็จธงชัย เดี๋ยวท่านคงจะมาก็ไปร่วมทอดกฐินปีละ200วัดบ้าง180วัดบ้าง นิมนต์พระเจ้าวาดมานั่ง เรียงกันเลย แล้วก็พระลูกวัดก็นั่งข้างหลังวัดละ5 องค์5 องค์แล้วก็หาเจ้าภาพจากกรุงเทพ ขึ้นเครื่องบินไป รวมกันไปขอพระราชทานพระไตรจากพระพันปีหลวงท่านก็พระราชทานพระไตรไปให้ กลายเป็นกฐินเหมือนกึ่งกึ่งกฐินหลวง ก็คนก็ได้ทำบุญ ทีละ200วัด บางคนเนี่ยเป็นเจ้าภาพหนึ่งวัดแล้วก็ขอบริจาคอีกวัดละ200 500บางมีเจ้าหนึ่ง บริจาค แรงมากวัดละ 5,000 5,000 5,000 วันนั้นเขาทำบุญ10 ล้าน ทำไมถึงต้องหาคนไปทอดกฐินที่ภาคใต้เพราะว่าท่านไม่มีค่าน้ำค่าไฟ3 เดือนไม่จ่ายค่าน้ำค่าไฟเขาก็ตัดไฟ พระท่านจะอยู่ยังไงภาคใต้น่าสงสารมากนะครับ อันนี้ก็เพื่อช่วยกันจรรโลงพระพุทธศาสนา สมเด็จก็ได้ ท่านที่สร้างไว้เนี่ยได้ลงไปช่วยที่ภาคใต้ผมไปทำงานภาคใต้15 ปี ก็แคล้วคลาดปลอดภัยมีครั้งหนึ่ง พอชนสายไฟ ตกลงมากระแทกพื้นเครื่องยนต์ดับไม่เป็นไร ผมมีความเชื่อมั่นมากในพระที่สมเด็จที่ท่านทรงคุ้มครองรักษาเนี่ยก็วันนี้ท่านพันโทไพโรจน์ ท่านก็มีศรัทธา นำพระสมเด็จวัดระฆังมาเนี่ยเพื่อที่จะมาช่วยพระเดชพระคุณท่านในการสร้างวัดแห่งนี้ท่านไม่ได้เอามาขาย แต่ใครทำบุญแล้วก็มอบเป็นของขวัญมอบเป็นของขวัญให้ แทนที่จะไปบูชาองค์ละ3 ล้าน4 ล้าน ทำบุญพันเดียวเดี๋ยวท่านก็ให้แล้ว หรือไม่รู้ผมไม่ทราบว่าท่านตั้งไว้เท่าไหร่ 2,000 เลย เอาให้ลดมาสักพันเดียวก็พอเนี่ยเดี๋ยวก็จะได้ คนจะได้เอาไปติดตัวท่านได้เอาไปสักการะบูชา คนที่มี รายได้น้อยหน่อยก็จะได้มีกำลัง นะบางคนอยากเอาไปฝากลูกฝากหลานก็จะได้เอาไปเพราะวัตถุมงคลนี้หายากนะผมเรียนตามตรงไม่ใช่มาโฆษณา แต่ว่าอยากอนุโมทนากับท่านโทไพโรจน์นรินทร์ ที่ มีศรัทธาอย่างแรงกล้าไปจัด เอา สมเด็จวัดระฆังมานะครับก็ขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณท่านพระธรรมวชิราจารย์ขอกราบคุณแม่ทศดร.ทศพรกราบพระเถรานุเถระทุกรูป ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านนะครับ ในโอกาสปีใหม่ก็ขอกราบอาราธนาคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอบารมีของผมไม่กล้าไป กราบอวยพรพระเดชพระคุณทั้งหลายขอพี่น้องที่มานั่งอยู่ณที่นี้จงประสบแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลในสิ่งที่ปรารถนาเจริญยิ่งด้วยจตุรพิธพรชัยมีสุขภาพพรานามัยแข็งแรง อวัยวะภายในหัวใจม้ามปอดแข็งแรงตลอดไม่มีโรคภัยถุงน้ำดีลำไส้ตับไตกระเพาะทำงานพอเหมาะกินได้ถ่ายง่ายอวัยวะภายนอกแขนขาเข่าเท้าร่างกายนั้นเร่าแข็งแกร่งเกินวัยตามองเห็นได้ทั้งใกล้และไกลจมูกหายใจไม่ติดไม่ขัดหูฟังเสียงชัดฟันไม่โยกคลอนกลางคืนหลับนอนหลับสุขสบายกันพอยางตื่นร่างกายสดชื่นสมองแจ่มใสรักษาอายุไขอยู่ได้100 ปีหนี้สินไม่มีทรัพย์สินพูนทวีสุขีตลอดกาลครับ
โอ้ผมนั่งฟังไป ขนลุกสู้ซ่าไป ลูกปืนระเบิดเนี่ยไม่ได้ระคาย ทุกคนอยากเห็นแล้วตอนนี้นะผมก็อยากเห็นหน้าตาจะเป็นยังไง นะท่านรับของที่ระลึกก่อนนะครับ ท่านอาจารย์เจ้าคุณที่เคารพครับ ขอมอบให้ท่านอาจารย์พันโทไพโรจน์ดร.ไพโรจน์พนาลินและท่านอาจารย์ณัฐพล อยากจะให้เปิดตอนที่ท่านยังอยู่
อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะประกอบพิธีในการเปิดหีบ นะสมเด็จ สำหรับวันนี้หลังจากพิธีพุทธาภิเษก แล้วก็ใครอยากจะบูชาก็ที่เต็นท์บูชาได้เลย
ผมขอจองครับ
องค์ละ 1,000
หลวงพ่อสมเด็จวันนี้ท่านจะอายุครบ84ปี
ใช่ตรงกับสมเด็จวัดระฆังพอดี
คนที่มาพูดอายุ84ปี โอ้โหอัศจรรย์อาจารย์
สมเด็จโตมรณภาพ84 ปี
ที่สำคัญนะครับเรามีศิษย์เอกของหลวงพ่อสมเด็จ
เอาเลยไหม เอาเลยไหมตัดเลยไหม
คุณแม่ชีดร.
โอเคโอเค
ทศพรวชิรบำเพ็ญเนี่ยท่านอุปถัมภ์ที่นี่ข้าวปลาอาหาร3 ปีเต็มเราไม่ต้องเดือดร้อนเลย นะแล้วก็ที่สำคัญก็เรามีแม่หมวย นะแม่สุภาพรโยมอุปถัมภ์คุณพี่กลองแก้วทุกท่านอยู่ครบเป็นสักขีพยานอาจารย์
คือเราจะทำพิธีในการตัดเปิดหีบ นะเพราะเป็นหีบโบราณแล้วก็เมื่อคืนนี้ได้ภาพโบราณมาด้วยนะเดี๋ยวท่านอาจารย์ไพโรจน์ก็จะ นำในการที่จะขอขมาลาโทษ
อธิบายหน่อยได้ไหมครับอาจารย์ ครับ
เสร็จแล้วก็จะได้อธิบายเรื่องภาพโบราณด้วยนะก็ขอเชิญท่านไพโรจน์
ภาพโบราณในช่างกล้องซูมใกล้ๆเนาะ ขอกราบเรียนเชิญท่านพันโทดร.ไพโรจน์พนารินทร์ ช่างกล้องซูมภาพใกล้ๆนะครับจะได้เห็นภาพโบราณ ซูมภาพใกล้ๆขึ้นจอเลยครับขอเชิญท่านได้อธิบาย โอ้ผมขนลุกว่าข้างในจะเป็นจริงหรือเปล่า <laughs> นะ
ก็ตามธรรมเนียมนะครับก่อนที่ จะทำอะไรเกี่ยวกับครูบาอาจารย์ก็ต้องขอขมาลาโทษท่านก่อนจะได้ไม่เป็นเวรเป็นกรรม ทุกครั้งที่ผมเกี่ยวข้องก็จะพนมมือขออนุญาตบอกท่านก่อนเสมอ กับ มหาเถเรปมาเทนะ ทวารตเยนกตังสัพพังอปาระทังขมะทุโนพันเต ข้าแต่องค์สมเด็จพระพุทธาจารย์โตข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออนุญาตเปิดหีบที่ท่านได้สร้างเอาไว้โดยเจตจำนงเพื่อช่วยเหลือพระพุทธศาสนา ถ้าหากกรรมอันใดที่จะพึงมี ได้ล่วงเกินข้าพเจ้าก็ขออโหสิกรรมมาโอกาสนี้ด้วยเทอญ
ขอช่างกล้องแพนภาพ ตอนตัดให้ชัดๆนิดหนึ่งนะครับขอความกรุณา
ท่านชัยฤทธิ์ขอผ้าไตรด่วนหนึ่งไตรก่อนด่วนจีเลย เดี๋ยวจะได้
ขอ
บังสกุลที่ส่วนกุศลให้กับหลวงพ่อโตนะ
หลวงพ่อสมเด็จอายุ84สมเด็จโตอายุ84คนพูดอายุ84โอ้อัศจรรย์ และวันนี้คณะศิษย์ของกระผมที่เคารพรักมาจากสิงห์บุรีจริงๆมี4รูปนะ <laughs> วันนี้เดินทางมา3รูป นะ
นะโม
ก็ขนลุก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิ มายังพันเต บังสกุระ จิวรานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
บังสกุระจีวรานิ
ปังสุกุลจีวรานิ
สัปปริวารานิ
สาปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
เทคารัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบังสกุลจีวร
ผ้าบังสุกุลจีวร
เพื่ออุทิศส่วนกุศล
เพื่ออุทิศส่วนกุศล
ถวาย เจ้าประคุณสมเด็จพุทธาจารย์โต
ถวาย เจ้าคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โต
พรหมรังสี
พรหมรังสี
ผู้สร้างวัตถุมงคล
ผู้สร้างวัตถุมงคล
สมเด็จวัดระฆัง
สมเด็จวัดระฆัง
บรรจุอยู่ในหีบนี้
บรรจุอยู่ในหีบนี้
รวมทั้งอุทิศแด่
รวมทั้งอุทิศแด่
ท่านผู้เคยครอบครอง
ท่านผู้เคยครอบครอง
หีบวัตถุมงคล
หีบวัตถุมงคล
บรรจุพระสมเด็จนี้
บรรจุพระสมเด็จนี้
สืบทอดต่อเนื่องกันมา
สืบทอดต่อเนื่องกันมา
ซึ่งข้าพเจ้าไม่ทราบว่า
ซึ่งข้าพเจ้าไม่ทราบว่า
ท่านเป็นผู้ใด
ท่านเป็นผู้ใด
ขอท่านทั้งหลาย
ขอท่านทั้งหลาย
ที่เคยครอบครอง
ที่เคยครอบครอง
หีบวัตถุมงคลนี้
หีบวัตถุมงคลนี้
จงมารับส่วนกุศล
จงมารับส่วนกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้อุทิศแก่ท่าน
ได้อุทิศแก่ท่าน
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
ขอได้โปรดอโหสิกรรม
ขอได้โปรดอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่จะทำพิธี
ที่จะทำพิธี
เปิดหีบวัตถุมงคล
เปิดหีบวัตถุมงคล
ในโอกา
ในโอกาสนี้
สนี้ เพื่อนำวัตถุมงคลเหล่านี้
เพื่อนำวัตถุมงคลเหล่านี้
ไปให้ สาธุชน
ไปให้สาธุชน
สักการะบูชา
สักการะบูชา
เพื่อสร้างศาสนสถาน
เพื่ออุปถัมภ์ศาสนสถาน
ถาวรวัตถุ
ถาวรวัตถุ
ไว้ในพระพุทธศาสนา
ไว้ในพระพุทธศาสนา
เพื่อความเจริญมั่นคง
เพื่อความเจริญมั่นคง
สถาพร
สถาพร
ของพระพุทธศาสนา
ของพระพุทธศาสนา
อยู่คู่ประเทศไทย
อยู่คู่ประเทศไทย
ตราบเท่านิรันดร์กาล
ตราบเท่านิรันดร์กาล
อันหนึ่งขอกุศล
อันหนึ่งขอกุศล
ที่ร่วมกันสร้างในครั้งนี้
ที่ร่วมกันสร้างในครั้งนี้
จงช่วยเสริมเพิ่มบารมีของทุกท่าน
จงช่วยเสริมเพิ่มบารมีทุกท่าน
ให้มีโชครวยทรัพย์นับอนันต์
ให้มีโชคโดยทรัพย์นับอนันต์
เป็นสุขสันต์ทุกทิวาราตรีกาล
เป็นสุขสันต์ทุกที่วาราตรีกาล
จะทำการกิจใดจงสำฤทธิ์
จะทำการสิ่งใดจงสำฤทธิ์
ให้ดวงจิตผ่องแผ้วเกษมสาร
ให้ดวงจิตผ่องแผ้วเกษมสาร
อุบัติเหตุเพศภัยอย่าแผ่วพาน
อุบัติเหตุเพศภัยอย่าแผ่วพาน
หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนิรันดร์เทิน
หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนิรันดร์เทิน สาธุ สาธุ อาโทอาคาราสัญญาโตอาคาราปาทายโยเอกจตาลิสังตโททันตาสาราอัตตาลาหุมาตาต
โททันตาสาราตาลาหุมาตาตโยลาสาอัญเยทีคาเสสาพยัญชนะ วคาปัญจปัญจโสมันตา
อังอิตินิคาหิทังปาลสมัญญา
ลาสมัญญาปโยเคปุพามาโททิตามาสลังสเลนาวิโยชเยนาเยปลังยุเตอิติสันทิกัปเปปฐโมกันโท
อิติสันติกาเปปฐโมกันโท สาลาสเลโลปังวาปโลอาสารูปา
วาปโลอาสรูปากวจาสวนังโลเต
กวจาสวนังโลเต เทคังโบโพจายาเมทันตสาเตโส
ยะเมทันตสาเลโส วะโมทุทันตานังสัพโพจันติโททัสสจะ
สัพโพจันติโททัสสจาอิวันโนยังนาวาเอวา
อิวันโนยังนาวาเอว
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ติสาเลโกจาระโส
โคจารโส
เปิดทุกหีบเลยเปิดทุกหีบเลย
อิติสันทิกัปเปทุติโยกันโทสาราปกติพยัญชเน
สาราปกติพยัญชเน
สาเรกวจี
สาเลกวจีเทคังละสังโลปัญจตตลากา
โลปัญจตตลากาโลปาราทเวมาโวทาเน
ปาลาทาเวภาโวทาเนวะเคโคสาโคสานังตติยปตมาอิติสันติก
อิติสันทิกัปเปตติโยกันโท อังพยัญชเนนิคาหิตังวาคันตังวาวะ
อังพยัญชเนเนคาหิตังวาคันตังวาวาเคเฮยังสายเยจามาทาสเล
มาทาสเล ยาวมาทานาตาลาลาจาขมา
ยาวามาทานาตาลาลาจาขมากวจีโอพยัญชเน
เนคาหิตัญจากวจิโลปัง
เนคาหิตันจากวจีโลปะ พยัญชเนจาปาโลวาสาโล
หลังจาก ไปจองไว้ก่อนนะจองไว้ได้นะ
พยัญชโนจาวิสัญโยโค
โยโค
อิติ
อิติ
โยมแม่สุภา
สัน
สันติกาเปจตุโทกันโท
พรจองไว้ 5 แล้ว นะใคร
โคส
โคสเล
จะจองกี่
เลพุท
พุทธสา
องค์กี่องค์ก็
ธสาคโมกวจี
ขโมกวจีปาสาจันโตระโส
ไปลงบันทึกไว้ นะ
อโภอภิอโจอาทิ
อาโปอาปิอาโจอาทิ
เตนวาอิวันเน
อาติสาจันตสากวจิปฏิปฏิสาปุทธสุพยัญชเนโอ
อติสาจันตสา พุทธสุพยัญชเน โออวสาอนุปติทานังพุทธโยคาโต
อวสาอนุปติฐานังพุทธโยคาโต
กเปปัจจโมกันโท
ปัจจโมกันโทสันเทโสตังเนติตัง
สันเทสุตังเทติตัง ชินวจนายุตังหิเลงคัญจานิปัจจเตตาโตจาวิภัติโย
โยตังหิเลคัญจานิปัจจเตตโตจาวิภัสสิโย เสโยอังโยนาอิ
ตาทานุปาโรเทนะ
ตาทานุปาโรเทนะอาลปเนสีฆาสัญโย
อาลปเนสีฆาสัญโย
ไป
อิ
อิวัน
จอง
วันโน
โน
ได้ที่หลวงพ่อ
วันนา
วันนาชา
เดชนะ
ชลาเตอิติขยาโป
ลา
บ่าย 3 โมงก็รับพระได้
อาโปสาขโมเส
เส
สัง
เลย
สังสาสเวกวัจเน
สาสเวโกจเนสุ
องค์ละ 1,000
เอติมัสสามิยตาสาวาตาโตสัสสะสสายะ
1,000 1,000 จาก 2,000 ลดเหลือ 1,000
โทรสานโนจา
เพราะฉะนั้น
โนจารวาทิ
รวาทิโตนามหิอามาปโตสมิงสมานังวะ
ใครจะจองก็จองที่หลวงพ่อเดชเลยว่าต้องการกี่องค์
วาอาทิโตโอ
อาทิโตโอ
นะ
จา
จาชลันวิวาสเลวะ
เดี๋ยวเราจะได้ใส่กล่องให้เรียบร้อย
ยาวากา
ยาวาการจาปสัญญาสัจจาคาวะเส
ตอนบ่าย 3 โมงค่อยรับนะหลังจากพิธีดับเทียนชัยเรียบร้อยแล้ว
โยสุจาวังมิจา
จา
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็
คาวาสุวาตโตนมังปฏิภาลุเตจะสมาเส
ที่นี่เสร็จพิธี นะเสร็จพิธีแล้วก็ขอเชิญด้านนอกนะโยมนะ
โอสเรจะ อภิปเยตุปปเทพยัญชเนจา
เดี๋ยวช่วง
โคนานา
ช่วงบ่าย
สุเวนะสุจาอาโคเนคาหินังชลาเปหิสาระโลโปมาเตสาปติยาเดเมหิสาระโลเปตุปกติ
ตั้งแต่เวลาเที่ยงเป็นต้นไปโยมก็จับจองที่นั่งในเต็นท์ด้านนอกนะ ถ้าใครอยากจะเห็นพิธีก็
อาโคลัสเมโกจนาโยสวปิจานาสิสมิปตาปุสกาเนบุปาลิโตนามินัง
ข้าง หอประชุมแห่งนี้มีเต็นท์ให้นั่ง เราจะเปิดหน้าต่างไว้ให้ญาติโยมได้เห็นพิธีด้วยเพราะนั้นไม่อนุญาตให้ญาติโยมเข้ามาในภายในอาคารนี้นอกจากผู้ที่มีบัตรนะ
โยสุขาลิกรโลเกสุทีฆาสุนาหิสุจาปัญจทินมตังปฏิสินมหิ
ผู้ที่มีบัตรเท่านั้นถึงจะเข้ามาในพิธีนี้ได้แล้วก็เจ้าหน้าที่
ยาตุสันโตโยสุจาสัพพสวังเสโส
เพราะว่าเดี๋ยวจะวุ่นวายเพราะนั้นญาติโยมก็
สิมหิวา โยสวกา
โยโสปกา
จอง
ตา
ลาโส
ที่นั่ง
ระโส
โช
กันที่บริเวณเต็นท์ด้านหน้า
เวโวสุโรจา มาตุลาทินามานาตเมกาเลสหายสมินามาพิมิวะ
ที่มีผ้าคลุมสีขาวเต็นท์ขาวด้านหน้าเลยนะเพราะ